สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องเจ้แอนรถไถมือสองอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้เราพามาชมรถไถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ รถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าสิบเก้า ค่ะ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ใบดัน ผานหลังนะคะ ผานหลังเป็นผานหกตาช้างนะคะ รถเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ นี้เรามาทดสอบระบบนะคะ รถสวยๆเดิมๆเลยค่ะ ใครหาของเดิมไว้ใช้งานนะคะ ไม่มีผิดหวังค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงนะคะ รถคันนี้ใส่สปริงซิ่งนะคะ รอบจะได้เยอะนะคะ สีเดิมค่ะ สายเดิมมาร้านเราไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ รถสวยๆนะคะ ยางข้างหลังนะคะ ยังเต็มๆอยู่นะคะ ด้านหน้าก็เหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยาง ไม่มีผุนะคะ บอกเลยไม่มีผุนะคะ รถสีเดิมนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ในรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ ลองโทรมาสอบถามได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด หก เก้า หก ค่ะ อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เจ้แอนรถไถมือสองนะคะ เรามีบริการจัดส่งลูกค้าด้วยนะคะ จัดส่งฟรี สามร้อย โลค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกนะคะ มาดูรถนะคะ วิดีโอคอลดูได้นะคะ จุดต่างๆที่ลูกค้าอยากดูนะคะ ในส่วนการซื้อขายนะคะ มัดจำ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในส่วนที่เหลือนะคะ จ่ายตอนรถไปถึงบ้านลูกค้านะคะสำหรับท่านใดที่หารถไถนะคะ รุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ไว้ใช้งานอยู่นะคะ ลองเข้ามาชมนะคะ ทดลองขับได้ค่ะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะ ว่าแต่ลูกค้ามาเทสระบบนะคะ ชอบค่อยซื้อค่ะ ในส่วนของรถทางร้านเรานะคะ ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ว่ารถทางร้านเราเน้นในส่วนสีเดิมนะคะ จุดรั่วซึมต่างๆนะคะ เราเช็คให้นะคะ ของเหลวต่างๆนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ เราขายตามสภาพนะคะ เราเก็บแค่จุดรั่วซึมนะคะ ให้ ฝากกดติดตามช่อง YouTube เจ้แอนรถไถมือสองอำเภอปทุมรัตน์ด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ จะพยายามอัปเดตคลิปลงเรื่อยๆนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดที่ติดตามอยู่นะคะ จะได้เห็น รถไถที่เข้ามาใหม่ๆนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัว ดี ที นะคะ สำหรับ ท่านใดที่ สนใจในรุ่นนี้อยู่นะคะ ลองเข้ามาชมดูได้ค่ะ หรือโทรมาสอบถามก่อนเข้ามาชมรถนะคะ เผื่อ รถมันขายไปแล้วนะคะ โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สาม หนึ่ง เจ็ด หก เก้า หก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ